โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมา แจก กางเกง เรดไลท์เลยนะเป็นกางเกงตามนี้เลยนะ เนี่ยมันก็สวยนะเรดไลท์เนี่ย แล้วก็ตอนนี้ก็เรดไลท์ก็เข้าด้วย นี่ไหนวะ เนี่ย เรดไลท์ก็เข้าด้วยไง ก็เลยเอาลงเกมเลยแบบฟรีๆเลยไม่ต้องไปเสียตังค์เติมนะครับไม่ต้องไปสุ่มสำหรับสายฟรีเลยนะครับไปดูเลยว่าเป็นกางเกงตัวไหน ตามนั้นคือจบกางเกงนี้เลยมีกันเปล่ามีก็ได้ไปเลยนะถ้าเกิดไม่มีก็ คอมเมนต์บอกมา จะได้เปลี่ยนตัวให้ นี่ เฮ้ยกดผิด ไปดูในเกมเลยว่ามันจะสวยขนาดไหนกันเชียว วันนี้เนี่ยผมมาแล้วผมก็รีบไปนะไม่ได้มายืดคลิปนะครับ มาแล้วก็ไป ไม่ได้อยู่จนยืดยาวนะเดี๋ยวดูเวลาก่อนเท่าไหร่วะ เพิ่ง1 นาทีเองโอ้โหจะไวอะไรไปขนาดนั้น ตอนแรกอะผมจะไปปรับกางเกงให้มันแจ่มกว่านี้แหละแต่ไม่เอาดีกว่าขี้เกียจ เคยดัดแปลงของเรดไลท์นิดๆหน่อยๆเลยนะแต่มันออกมาไม่สวยไงครับ เอาตรง เนี้ยเอาเป็นคำว่าเลิฟบ้างตรงนี้ก็เป็นภาพกำหมัดอะไรบ้างอะ ทำออกมาแล้วมันดูไม่สวยอะเดี๋ยวเอาเป็นเรดไลท์นี่แหละ เรดไลท์แบบดั้งเดิมนี่แหละ มันก็ สวยแบบของมันนะเนาะ นี่ผมชอบนะของเรดไลท์อะผมชอบกางเกงชายอะไรเงี้ยเรดไลท์ผมชอบ ให้ผมลงเลย เผื่อมีคนชอบเฮ้ยแล้วมันติดอะไรสถานะอะไรเนี่ยเอ้า เฮ้ยไอ้นี่เป็นหุ่นคนเหรอมันติดสถานะอืดหนืดอะ เห็นไหมเมื่อกี้นี้มันติดสถานะหนืดจริงไหม เฮ้ยแต่ครั้งนี้ไม่ติดแล้วอะ วันนี้ก็ เซมๆนะครับมันก็ยังไงไม่รู้อะ เหมือนยังไม่มี energy อะไรสักอย่าง
ผมว่าคุณกิติอาจจะวิตกกังวลไปก็ได้ครับ ในเรื่องที่ว่าครั้งหนึ่งหนูการดาวณีพยายาม จะ ปลอมเป็นหนูการดาวสี ก็เลยทำให้คุณกิติเกิดความวิตกหวาดระแวงขึ้นมาอีกก็ได้
ขอยืดคลิปสักหน่อยแล้วกัน ได้ครบชั่วโมงไวๆนะจ๊ะ จะได้ครบไวๆ ระดับสูงไปเลยแหมปืนเรามันดีอยู่แล้ว
ฉันขอเลิกด้วยค่ะ
โอ้โหไกลชิบหายเลยอ่ะ อือหือ อย่างไว เฮ้ย เอายิงไม่เข้าเลยเหรออ๋อมันใส่เกราะ3ต้องหัวเท่านั้นดีกว่า
ทีแรกฉันตั้งใจจะมาสมน้ำหน้าแก
เฮ้ยแม่งวันไวชิบหายเลยอ่ะ ไวเกิน
แต่
ไวเกิน
ฉันคง
ไหนวะเอ้า
ได้จริงๆ
ไม่ทันอ่ะ น่ะเพราะว่าก็อย่างนี้ก็ต้องไม่ทัน
แกก็ได้ยกของจันทร์
มองก็ไม่ค่อยเห็นชิบหาย โอ้โหไม่เข้าเลย
เอาเป็นว่า
โอ้ยพื้นที่เต็ม
ฉันจะอโหสิกรรม
เต็มอีกแล้ว
ไม่
เต็มอีกแล้วพื้นที่
ฉันจะเกิดเพื่อเธอคนเดียว
กระตุกเน็ตปิง โอ้ย
แกฆ่าทั้งคนที่แต่งงานแกได้
ปิง ปิงใหญ่เลย ปิงใหญ่เลย
แม้กระทั่งเพื่อนรักของฉัน
อือหือ คือดอกเดียวไม่โดนก็จบเลยอะเห็นไหมดอกเดียวไม่โดนก็คือจบเลย เนี่ยปิง
โง่ๆอย่างฉัน
เอ้ยเนี่ยมันปิงเนี่ย
อ๋อมโดนก็มีแต่
เน็ตก็ไม่ค่อยดีนะครับ ช่วยสนับสนุนก็สนับสนุนได้นะเดี๋ยวทิ้งวอลไว้ให้สนับสนุนก็ได้นะ ช่วยกันสนับสนุนคนละ1 บาทก็ได้ไม่ว่าอะไรดอก1 บาท2 บาท โอ้ยเครื่องก็เนาะ กดไม่ได้ติดรัวๆเลย เนี่ย มันจะมาแบบจะเป็นอย่างเงี้ยก็คือมันจะไม่รูดเลยมันจะเอาแค่นั้นเดี๋ยวปุ๊บแล้วก็หยุดให้เลยอะ ไม่รู้เป็นไร
ไปนั่น
เวลาว่างอย่างนี้ไปตั้งไอวอลเล่นดีกว่าวะตั้งไอวอลเล่น
แล้วตำรวจจับวันนี้
ผมว่าจะทำไอวอลหลายครั้งแล้วนะนานแล้วนะก็ไม่ได้ทำสักที ว่าจะทำไอวอลนานแล้วแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีเดี๋ยว คลิปต่อไปดีกว่าคลิปต่อไปจริงๆแหละเดี๋ยวทำไอวอลในคลิปต่อไปเนี่ยจะทำเป็นไอวอลแล้ว เพราะว่าบอกไปหลายคลิปแล้วมั้ง3คลิปแล้วมั้งบอกว่าจะทำไอวอลเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีเพราะว่าเน็ตมันเป็นงี้ไงเนี่ยเน็ตเนี่ย ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นทำเหี้ยเนี่ยรู้แล้วโอ้ รู้แล้วว่าเต็มอ่ะ
กีฬาเปิดให้ดีเปิดเลย
แม่งลากไม่ค่อยจะติดให้ ลากไม่ค่อยจะติดให้เลย โอ้โหไกลไป เฮ้ย
กูบอก
เนี่ยพอซ้อมในนี้นะโอ้ยดีจังเลยแหม พอเล่นจริงๆนะไม่ได้หรอก
กูบอกโง่ที่ไหนแล้ว ไหนนะ แต่ตัวจริงตัวปลอม
กว่าจะโดน พอดีครบ20มันไม่ล็อกให้วะ แม่งไม่โดดตัวให้สักที เพื่อความ ปลอดภัยนะจ๊ะ โอเค ดึงเวลามาสักประมาณนี้แหละก็พอใจแล้วไป ดูวิธีการลงกันเลย โอเค ลงเลยนะครับอันไหนวะกางเกงหญิงเรดไลน์นี่ไงเจอแล้ว อันนี้จะทำแบบ basic ก่อนเลยนะที่แบบว่าเคยสอนไปจะเป็นแบบ basic เลยนะ ก็คือต้องเป็นแบบอย่างนี้ก่อนไปอย่างนี้ก่อน เลือกไปที่ Free Fire กดอันล่างไปอันบนรัวๆเลยอันบนนะยาวๆเลย โอเคกดวางอันล่างสีเขียว กางเกงหญิงเรดไลท์ เปลี่ยนชื่อ
อะไรนะ
ตกลงมีไฟล์ชื่อนี้อยู่แล้วก็ ต้องลบ นะ
ฉันก็ปวดท้อง
ปึ๊บกดลบไปถ้าเกิดมันลงไม่ได้นะก็ต้องลบ
ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไร เราไปพักก่อนดีกว่า
ตกลง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝาก กดไลค์กดติดตาม เพื่อให้ไปถึง 2,000 ซับแล้วก็จะมาสอนวิธีการทำม็อด นะครับ สนับสนุนได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับถ้าเกิดคนที่จะสนับสนุนนะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะครับถ้าเกิดมีนะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย